ใบนี้ก็เอาไป รับประทานได้นะคะ เอาไปผัด โอ้ยสวยจังเลย น่าภาคภูมิใจจังเลย โอ้โห ต้นใหญ่ ตัดทีเดียวเลย โอ้ยสวยจังเลย เต็มตะกร้าเลย หกต้นเนี่ยกินไม่ทันแล้วนะ เนี่ยค่ะ คือดอกกระหล่ำที่เราปลูกเองนะคะ หกหัวเนี่ยค่ะ ได้กิน โอ้โห กินอย่างน่าภาคภูมิใจแล้วก็อร่อยด้วยเป็นผักปลอดสารพิษที่เราปลูกเองเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมต้นอดอกกระหล่ำอีกแล้วนะคะ เป็นดอกกระหล่ำที่ ปลูกเอาไว้แล้วก็ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าก็จะมีดอกแบบเนี้ย เห็นไหมคะเนี่ย อันนู้นก็เหมือนกัน อันนี้ก็ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มีดอกแล้วนะคะ ต้นนี้ก็มีดอก คือปลูกไว้หกต้นนี่มีดอกหมด อ่า อันนี้เป็นการปลูกแบบที่ว่าปลูกกินเองในสวนในบ้านเรานะคะ อ่า ก็เราก็ดูแลได้ง่ายหน่อย แต่ว่าวันนี้จะมาทดลอง แบบเห็นเห็นมีบางบางบางคลิปใน YouTube เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากให้ดอกกระหล่ำสวยๆนะเขาบอกว่าให้ใช้ใบห่อ วันนี้ก็เลยจะมาทดลองดูนะคะอ่าไอ้ถ้าเราปลูกน้อยเนี่ยเราก็สามารถห่อได้นะคะ แต่ถ้าเราปลูกเยอะๆเนี่ย มันปลูกเยอะๆหมายถึงหลายสิบไร่อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ห่อไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันจำนวนเยอะเกินชาวไร่เขาก็ไม่ห่อ วันนี้วันนี้จะมาห่อดอกกระหล่ำนะคะ เพราะว่า เคยเห็นในคลิป YouTube บางคลิปเนี่ยที่เขาปลูกผักกินเองเนี่ยนะคะ เขาก็จะห่อดอกกระหล่ำเพื่อรักษาดอก เขาบอกว่าถ้าห่อแล้วเนี่ย มันก็จะไม่โดนแสงดอกก็จะสวย วิธีการห่อนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเนี่ยคือดอกกระหล่ำ เนี่ยดอกกำลังสวยเลยนะคะ เราก็จะห่อค่ะ ยังไม่ยังไม่เคยห่อนะคะ บอกก่อนว่าเป็นครั้งแรกค่ะ เอ่อเวลาที่ตัดใบเนี่ย บางคนเขาตัดใบเพื่อให้ธาตุอาหารไปเลี้ยง ไปเลี้ยงอะไรดอก ดอกมันนะนะคะ เขาก็ไม่ตัดหมด เขาก็จะห่อแบบเนี้ย ดิฉันก็จะลองนะคะ อันนี้เป็นการทดลองของดิฉันครั้งแรกนะคะ ปลูกครั้งแรกทดลองครั้งแรกค่ะ
เอ้ยไม่ต้องเอาใบใบล่างขึ้นไปหรอก
ฮะ
ไม่ต้องเอาใบล่างขึ้นไป
อ่ะโอเค
อ่า
เพื่อให้มัน
สังเคราะห์แสงด้วย
สังเคราะห์แสง
แล้วมันไม่ช้ำ
เอาใหม่ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าถ้าห่อแล้วมันจะสวย ดอกจะสวยก็จะทดลองดู เอาแค่นี้ใช่ไหม
ลองดู ไม่ จะช้ำหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่
ไม่รู้ดิ
มาดูตรงนี้ก่อน
เดี๋ยว เป็นการห่อนะคะ ห่อหลวมๆค่ะ อย่าห่อแน่นนะคะ ห่อเพื่อเอ่อ ให้ดอกสวยไม่งั้นแสงมันก็จะไปเผาดอกนะคะ ถ้าเราปลูกไม่กี่ต้นนะคะ เราก็ห่อได้ แต่ถ้าปลูก เยอะๆเป็นร้อยต้นหลายสิบต้นนี่นะ เสียเวลาไม่ต้องห่อค่ะ
เราจะเปรียบเทียบดู
อืมจะ
เราไม่ห่อหมดหรอก
เออ จะลองดูนะคะ
ลองดูเฉพาะบางต้น
อืม
ต้นนี้
อ่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง เขา ดูนะ เขาบอกว่า สี่ สี่สิบ สี่สิบห้าวันเนี่ย เอ่อ ก็ได้ ได้ตัดกินนะคะ ทีนี้เราก็จะลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ดอกกะหล่ำ หลุมรวมไม่ต้องแน่นเกิน โอเค อันนี้ เอ่อ จะทดลองห่อสามต้นนะคะ อีกสามต้นก็จะปล่อยไว้ แล้วลองดูนะคะว่าดอกกะหล่ำที่ห่อดอกกับไม่ห่อดอกเป็นยังไง นะคะ โอเคค่ะ อ่า ห่อใบดอกกะหล่ำมีหกต้นจะห่อสามต้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกสามต้นเราก็จะปล่อยไว้ ทีนี้ก็จะลองดูว่า อันไหนจะได้ผลคือดอกสวยแล้วก็ดีกว่ากันนะคะ ดอกสวยดอกใหญ่กว่ากัน เป็นการเปรียบเทียบนะคะ วันนี้จะมาตัดดอกกะหล่ำกันนะคะ เป็นดอกกะหล่ำที่เราปลูกเอาไว้แล้วค่ะ เอ่อ หก หกหัวด้วยกันนะคะ อันนี้ เอ่อ ปลูกโดยเราซื้อก้าจาก ที่ ที่ร้านตลาดต้นไม้นะคะ เดี๋ยวจะว่าทำไมเราปลูกน้อย เอ่อ หกหัวตรงนี้ อ่า มีหัวนี้นะคะ หัวนี้หัวนั้น แล้วก็หัวนี้ อ่า อ่าทดลองทดลองห่อดูนะคะ เพราะว่าเห็นบางคลิปใน YouTube เนี่ยเขาบอกว่าถ้าห่อแล้วดอกจะออกมาสวย นะคะ ก็เลยลองทดลองห่อดูกับ อ่าสสามหัวตรงเนี้ยเนี่ยไม่ไม่ได้ห่อนะคะ ก็จะผลออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะสวยเอ่อ จะจะบอกว่า ดอกกระหล่ำหกหกหัวเนี่ยนะคะ เป็นการปลูกครั้งแรกของเราเลยค่ะ ยังไม่เคยปลูกดอกกระหล่ำมาเลยนะคะ ก็พอออกมาอย่างเงี้ยก็ดีใจชื่นใจภูมิใจที่แบบดอกกระหล่ำของเรานั้นได้กินค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้เอ่อหนาวหนาวมากแล้วก็หนาวนานหลายวัน ก็เลยได้ดอกกระหล่ำสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวจะมามา มาแกะดูนะคะ ว่าที่ที่เราห่อไว้เป็นยังไงนะคะ อันนี้ทดลองห่อไว้นี่ค่ะ เห็นไหมคะสวยเลย เนี่ย นี่ค่ะ ที่ห่อไว้นะคะ
สีจะขาว
สวย อืม สีขาวเลยเนี่ย
แต่ตอนนี้ถ้าใครชอบสีเข้มก็ไม่ต้องห่อก็สวยเหมือนกันนะ
อ่าก็สวยเหมือนกันสงอ่า
สีเหลืองสวยเหมือนกัน สีเหลือง
ใช่ สงสัยที่ตลาดสีเข้มๆแบบนั้นคงจะไม่ได้ห่อนะคะ กับอันนี้ เดี๋ยวลองดูอันนี้นะ สีจะขาวสวยเลย เดี๋ยวดูตอนอุ้ยนี่สวยเห็นไหม สีขาวสวย อันนี้นะ เริ่มจะแก่แล้วนะที่ว่าต้องตัดวันนี้นะคะ สวย สีขาวบริสุทธิ์ใสเลยนะ ขาวใสสวยเลยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูอันนี้อีก สวยเนาะ เนี่ย มาดู ดูหัวนี้นะคะ ที่ ที่เราห่อเอาไว้นะ นี่ โอ้นี่ เริ่มแก่จริงๆนะ เนี่ยโอ้สวยเนาะ
ดอกจะบาน
เออ ดอกจะบานนะต้องตัดวันนี้ที่ว่าต้องตัดเนี่ย โอ้หกหัวนี่นะถ้ากินพร้อมกันทีเดียวก็ไม่หมดเหมือนกันนะคะเนี่ยเนาะ อันนี้นะคะจะบอกว่าเอ่อปลูกได้สวยงามแบบนี้นะคะ เราเอาก้าลงผสมดินอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ครั้งแรกก่อนที่จะออกเป็นดอกเนี่ยก็จะมีหนอนผีเสื้อลงอยู่มากัดกินตามใบ เราก็ใช้บิวเวอเรียนะคะ มา
เป็นจุลินทรีย์
ฉีด ซึ่งมันเป็นซึ่งบิวเวอเรียเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ ชีวภาพนะคะ เราก็เอามา ฉีดพ่นตามใบเนี่ยนะคะ ก็ช่วยลดการช่วยลดหนอนกัดกินได้นะซึ่งซึ่งบิวเวอเรียเนี้ยไม่เป็นอันตรายต่อคนนะคะ หลังจากที่ออกดอกแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอาพวก ฮอร์โมน ปุ๋ยน้ำหมักที่เราทำเอาไว้นะคะ เช่น ปุ๋ยกล้วย กับมะละกอที่เราหมักเนี่ยก็มาราด รดตามร่องเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้น้ำน้ำซาวข้าวที่เราหมักเอาไว้เนี่ยมาราดรดนอกนั้นเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนี่เรื่องจริงเลยนะคะแค่เดือนครึ่ง เดือนครึ่งเกือบสองเดือนก็ออกมาแบบนี้แล้วนะคะออกดอกง่ายแล้วก็สวยด้วยค่ะ นะคะมีเท่านี้เองเนี่ยงามมากเลยเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะต้องมาตัดแล้วนะคะ ใบนี้ก็เอาไป รับประทานได้นะคะเอาไปผัด เอาไปทำ ราดหน้าก็ได้ใบยัง ใบเนี่ยยังดีอยู่เลยนะ
สามชั้นก็อร่อย
เออ
หมูกรอบ เป็นกิน หมูกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเลือกใบดีๆเนาะใบอ่อนๆนะคะใบดีในที่นี้หมายถึงเอาใบอ่อนนะคะ เอาไป
แกะให้แพะ
เออ เอาไป เอาไปผัดน้ำมันหอย
ปิดไฟปิดไฟไว้ด้วย
แล้วก็อันเนี้ยมันต้องตัดแล้วเพราะว่า
ดอกบานแล้ว
เออดอกบานเริ่มแก่แล้วค่ะเนี่ย
แกงก็ดี
อืมเออแกงส้มก็ได้นะ แกงส้มก็อร่อย
แกงหมูสามชั้นก็ได้ แกงชาวบ้านเป็นที่เราไปงานวัด
เนี่ย
ใส่มะเขือเทศอ่ะ
แบบเนี้ยผัดได้
แกงอะไรเอาเปรี้ยวหวานอ่ะ ที่ชาวบ้านชอบ แกงงานวัดอ่ะอร่อยดีเหมือนกันนะ
อืม โอ้ยสวยจังเลย น่าภาคภูมิใจจังเลย เอออะมาอันนี้ โอ้โหต้นใหญ่ ตัดทีเดียวเลย ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเราจะปลูก เอ่อ ดอกกระหล่ำได้กิน ใบอ่อนๆเนี่ยเอาไป ใส่โอ้ยสวยจังเลยเต็มตะกร้าเลยหกต้นเนี่ยกินไม่ทันแล้วนะ เอออ่ะ โอ้สวยจังเลย ทำไมเราจะ เก่งขนาดนี้ชมตัวเองอีกแล้ว
ห่อก็ไม่ห่อต่างกันนี่คืออะไร
หืม
สีใช่ไหม
อะไรนะ
ห่อก็ไม่ห่อเนี่ย ต่างกันนี่คือสี
สีค่ะ
ความเข้มของถ้าห่อก็จะขาวเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะคะ หัวนี้คือห่อค่ะ สีจะขาวใสสวยเลยเนาะ อันนี้ไม่ได้ห่อ สีก็จะออกเหลืองเนี่ยค่ะ เหลืองเหมือนที่ตลาดเนี่ย คือที่ตลาดเนี่ยนะคะ สีจะออกมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาปลูกเป็นสิบ สิบไร่ ยี่สิบไร่ เขาจะมาห่อมันเป็นไปไม่ได้
นี่เคยเห็นข้าวขาวมี
เออ
ข้าวขาวเขาก็ห่อก็มี
แต่ขาวๆแบบนี้ก็มีเหมือนกันแต่น้อยเนาะ
ขายเหมือนกัน
แต่ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้
ใช่
เพราะเขาปลูกเยอะค่ะ แต่เราปลูกน้อย เราก็ ก็ ก็ห่อได้นะคะเปรียบเทียบกันค่ะ
แต่ผมชอบแบบเหลืองๆนะดูเหมือนมี แคโรแคโรทีนวิตามินมากกว่า
อ๋อเหมือนมีวิตามินเยอะเนาะ เนี่ยค่ะ
<laughs>
เออ เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย เนี่ยค่ะ คือดอกกระหล่ำที่เราปลูกเองนะคะ หกหัวเนี่ยค่ะ ได้กิน โอ้โห กิน กินอย่างน่าภาคภูมิใจแล้วก็อร่อยด้วยเป็นผักปลอดสารพิษที่เราปลูกเองเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองเดือนเนาะ สองเดือนเนี่ย ก็ได้กินแล้วดอกกระหล่ำงามๆปลอดสาร มาปลูกกันนะคะ ผักอร่อยๆ ผักสดๆ หวานกรอบค่ะ